ที่เราบอกว่ากายว่าง กายว่าง ตาหูจมูกลิ้นกายว่าง เห็นกายว่าง เห็นกายว่างทีเนี้ยเราต้องเห็นจิตว่างด้วย เห็นกายว่างแล้วยังไม่พอต้องเห็นจิตว่างต้องเห็นจิตว่างจากความคิดให้ได้ ต้องเห็นจิตว่างจาก ความลุ่มหลงให้ได้ นั่นแหละ แล้วก็อยู่กับจิตนั้น หรือธาตุรู้นั้น
แล้วที่มันเห็น จิตว่างอยู่แล้วเจ้าคะ มันใช่จิตว่างไหมเจ้าคะพอมองไปที่กายก็กายมันก็ว่างเบา มันก็ไม่มันก็ไม่มีตัวพอมองไปที่จิตจิตมันก็ว่างไม่มีตัวเหมือนกันค่ะ หลวงพ่อบอกให้ดู ดูกายดูใจดูกายดูใจดู ดูไปดูมามันก็เลยหายหมดเลยเจ้าค่ะ
ใครรู้ว่าว่าง จับตัวนั้นให้ได้ ใครรู้ว่าว่าง จับตัวรู้ว่าว่างให้ได้ แล้วมันจะเห็นความเป็นอิสระ อย่างแท้จริง ใครรู้ว่าว่าง จับตัวนั้นให้ได้ แล้วมันจะไปเจอความเป็นอิสระอย่างแท้จริง ความเป็นอิสระอย่างแท้จริงนั้น มันจะไม่ไปไหน ความเป็นอิสระอย่างแท้จริงนั้น มันจะไม่มีการไปการมา ไม่มีการเข้าการออกใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีการหลงระเริงไปในสิ่งใด จับตัวรู้ว่าว่างให้ได้ เมื่อมันว่างจากกายว่างจากความคิดได้ ใครเป็นคนว่าง ใครเป็นคนรู้ว่าว่าง ของจริงไม่ใช่ภาษาพูดไปจับมันให้ได้ จิตนั่นแหละ จับมันให้ได้ ใครว่าจิต ใครคิดว่าจิต ให้กำหนดรู้ทันผู้นั้น กำหนดรู้ทันผู้นั้น แล้วมันก็จะว่างจากความคิด แล้วใครรู้ว่าว่างจากความคิด จับตัวนั้นให้ได้ ใครเป็นคนคิดว่าจิตใครเป็นคนคิดว่าใจให้รู้เท่าทันผู้นั้น เรียกว่ารู้เท่าทันความคิด ใครรู้เท่าทันความคิด แล้วใครว่างจากความคิด ใครรู้ว่าว่างจากความคิดได้ ให้จับผู้นั้นให้ได้ เมื่อจับผู้นั้นได้ เราจะพบกับความเป็นอิสระ ความเป็นอิสระตรงนั้นแหละ คือจิตเดิมแท้ของเรา เป็นอิสระ นั่นคือหลักธรรมะอันสูงสุด ในตัวของเราทุกๆคน เข้าใจยัง
ขอบใจเจ้าค่ะคุณผู้รู้เจ้าค่ะ แล้วก็พยายามระงับมันไม่ให้มัน มันพูดให้มันนิ่งเฉย
จับมันให้ได้ สติปัญญาเข้าไปจับมัน ไม่ใช่พูดอย่างเดียว แต่จิตเข้าไปจับให้ได้ด้วย จิตนั่นแหละจับจิตผู้รู้จับผู้รู้ จิตจับจิตผู้รู้จับผู้รู้แล้วมันจะเจออิสระอย่างแท้จริง ถ้ายังไม่เจออิสระอย่างแท้จริง มันยังหลงว่าว่างอยู่ หลงว่าว่างอยู่มันก็ มันยังไม่ชัด ในจิตเดิมแท้ผลของการที่จิตจับจิตผู้รู้จับผู้รู้ผู้รู้ได้ ผู้รู้จับผู้รู้ได้ มันจะ อิสระของมัน มันจะว่างอิสระ ทีนี้มันว่างอิสระมันไม่ใช่ว่างแบบ ว่างธรรมดา มันว่างแบบอิสระ แล้วรู้ชัดว่ามันอิสระ มันไม่ใช่ว่างแบบลอยๆเออไม่ใช่ว่างแบบเมอลอย ว่างแบบอิสระ ไม่ไม่ใช่ว่างแบบไม่มีด้วยว่างแบบมีอยู่ แต่ไม่เกี่ยวข้องกับกายกับความคิด ไม่มีความหลง ในสิ่งใดๆความหลงจะดับลง มันจะปรากฏว่า มีแต่ธาตุรู้ ล้วนๆของมัน โดยที่ไม่ไปรู้อะไร แต่มันรู้ตัวมันเองล้วนๆอิสระได้ รู้ตัวมันเองล้วนๆแล้วเป็นอิสระได้ ไม่ใช่รู้แบบธรรมชาติ ธรรมดา ไม่ใช่รู้แบบธรรมชาติ แต่มันรู้ตัวมันเองล้วนๆแล้วมันอิสระจากสิ่งทั้งปวงจากความคิดทั้งปวงได้ คำว่าอิสระตัวเดียว ถ้าเรายังรู้สึกไม่เป็นอิสระ มันก็ยังไม่ชัดเจนในจิตเดิมแท้ เมื่อเป็นดังนั้นก็มาเจริญสติแนบรู้กายต่อไปหรือไม่ก็มาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไปไม่เสียหาย ระลึกรู้พิจารณากายในกายบ้างเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม เออระลึกรู้พิจารณาปล่อยวางความคิดสลายปล่อยวางความคิดเรื่อยไป ถ้ามันไปเจอตัวรู้ว่าว่างอีกก็ก็ให้ไปจับอีก ใครรู้ว่าว่างไปจับตัวนั้นให้ได้ให้ได้มันก็จะอิสระเข้าไปอีกมันก็จะอิสระซ้ำซ้ำซ้ำซากเข้าไปนั่นแหละ มันจะต้องเป็นอิสระบ่อยครั้งเข้าบ่อยครั้งเข้าชำนาญเข้าเสียก่อนต่อไปมันก็อิสระเต็มที่ของมันไปได้ หรือไม่ก็เราก็มาระลึกระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกายต่อไปเท่านั้น เมื่อไม่เห็นกาย เราก็จะมาตั้งสติตั้งแท่นระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกายก็ได้ ระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกาย เหนือสะดือสองนิ้วลงไปจนถึงที่สุดลมกระทบในท้องของเรา ระลึกรู้ไปเรื่อยๆระลึกรู้เบาๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะไปเจอจิตที่ว่าง ไปเจอธาตุรู้ที่ว่างของเรา ที่มันรู้ว่าว่างอยู่แล้วเราก็ไปจับมันอีก ใครรู้ว่าว่าง มันมีตัวรู้อยู่ รู้ว่าว่างอยู่ไปจับตัวรู้ได้ปุ๊บมันก็จะไปเจออิสระเหมือนเดิม มันก็จะไปเจออิสระอยู่กับที่เลย อิสระอยู่กับที่ อิสระอิสระ อิสระอยู่กับที่ไม่มีการไปการมา ไม่มีความหลงอะไรเลย มีแต่ความเป็นอิสระล้วนๆของตนเท่านั้น อิสระหนึ่งเดียวไม่ลุ่มหลงในสิ่งใด ไม่มีการหลงระเริงไปอดีตไปอนาคตไม่วิ่งโลดแล่นไปตามความคิดปรุงแต่งฝันต่างๆเลย นั่นนะคือจิตเดิมแท้มันชัดมันชัดในตัวของมัน ถ้ามันไม่ชัดอีกเราก็ต้องมาพึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไประลึกรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรม ซ้ำซากๆต่อไปหรือไม่ก็มาเจริญสัมปชัญญะทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายต่อไปเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเราก็ต้องรู้จักทำอย่างนั้นหรือไม่เวลาเรานั่งบัลลังก์สมาธิเราก็มาระลึกรู้ในท่ามกลางร่างกายต่อไปเท่านั้นเอง เหนือสะดือสองนิ้วลงไปจนถึงที่สุดลมกระทบในท้องระลึกรู้เบาๆเรื่อยไปมันก็จะชำนาญในการเข้าไปสู่จิตอิสระ ของเราอีก เรียกว่าทำจิตให้มันเป็นอิสระอยู่เสมอจนชำนาญ จิตมันก็จะ เป็นอิสระหลุดพ้นไปเป็นลำดับได้โดยชอบของมัน อิสระหลุดพ้นไปเป็นลำดับแบบโสดาบันสกทาอนาคามีพระอรหันต์ไปเป็นลำดับ เราต้องเข้าใจธรรม มันมีอยู่ มันไม่ใช่มันจะไม่มี ไอ้ไม่มีอ่ะเออมันว่างอ่ะมันว่างแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ ยังไม่พอยาไส้หรอก
แต่มีอยู่วันมีอยู่วันที่ลูกเราหลวงพ่อฟังว่ามันอยู่ข้างบนนี่ตลอดมันว่าง
ถ้าอย่างนั้นใช้ได้แล้วเราก็ไปรู้ชัดเลย ใครรู้ว่ามันสบายล่ะ ใครรู้ว่ามันสบายให้จับตัวนั้นให้ได้ถ้าจับตัวนั้นได้ปั๊บมันจะเป็นอิสระเลย มันจะเป็นอิสระอยู่กับที่เลยชัดเจนเลย แล้วเราก็จะรู้จักเลย อิสระอย่างแท้จริงเนี่ยอิสระอยู่กับที่นั้นนั่นแหละคือจิตเดิมแท้ เพราะฉะนั้นน่ะทวนไปเลยทวนกระแสเข้าไป ใครรู้ว่ามันเบามันโล่งมันเบาสบาย มันมีตัวรู้อยู่น่ะไปจับตัวรู้ให้ได้อย่างเดียวมันจะไปเจออิสระอย่างแท้จริง มันจะไปเจออิสระอยู่กับที่ แล้วเราก็เห็นชัดเลย นั่นแหละคืออัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน หมายถึงเป็นตนที่เป็นอิสระ มันเป็นธรรม จิตที่มันเป็นอิสระได้ มันไปพบกับผู้รู้มันไปจับผู้รู้ได้ปุ๊บมันเป็นอิสระเลย ไม่ต้องไปถามหาใครเลย ดวงจันทร์มันจะเป็นอิสระ จากเมฆหมอกตลอดกาลของมัน ใครรู้ว่าว่างใครรู้ว่าสุขสบาย ไปจับตัวรู้ให้ได้อย่างเดียว มันจะไปเจออิสระเลยทีเดียว แล้วมีแล้วนั่นนะมันสุดยอดของการปฏิบัติ เรียกว่ารู้จักทวนกระแส รู้จักทวนกระแสความคิด ไปสู่ต้นกำเนิดของความคิด ไม่ไหลตามความคิด ทวนกระแสความคิดรู้เท่าทันความคิดสลายปล่อยวางความคิดรู้เท่าทันความคิดแล้วทวนกระแสไปดู ว่าความคิดมันผุดขึ้นมาจากไหน มันไปจากต้นกำเนิดของมันความคิดนี้มันมีต้นกำเนิดอยู่ ต้นกำเนิดนั้นน่ะนั่นน่ะคือรากฐานของความคิด เราไปจับต้นกำเนิดให้ได้ แล้วความคิดมันจะหยุดปรุงแต่ง มันก็จะดับลง จิตเดิมแท้มันก็จะสง่างามขึ้น มันก็จะเปิดเผยขึ้นมาได้ สง่างามเลยเป็นอิสรภาพเลย เรารู้แจ้งชัดได้ ในยามใดเนี่ยมันไม่แจ้งชัดเราก็ต้องมารู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายต่อไปเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน อยู่ในวัดนอกวัดหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องรู้จักทำอย่างนั้น ในยามใดที่มันอิสระได้เราก็อยู่กับความเป็นอิสระของมัน ให้เป็นวิหารธรรมเครื่องรู้เครื่องอยู่ไปเลยแล้วก็รู้กายไปด้วย รู้จิตที่เป็นอิสระด้วย รู้กายไปด้วยคู่ขนานกันไปเลย ในยามใดที่มันไม่เป็นอิสระ เราก็รู้อยู่กับร่างกายเป็นหลัก หรือไม่ก็มาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ ระลึกรู้พิจารณากายในกายบ้างเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเราก็ระลึกรู้พิจารณาของเราไปสลับกับการ ทรงสัมปชัญญะทรงความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายล้วนๆต่อไป เรียกว่าทำสลับกัน เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่สลับกับการทำความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายนั้น ต้องรู้จักทำ หรือเรียกว่าพิจารณาปล่อยวางความคิด สลับกับการทำความรู้สึกตัวอยู่กับร่างกายล้วนๆคู่ขนานกัน นี่คือปฏิปทาเครื่องดำเนิน ในยามใดที่เราไม่เห็นจิตเป็นอิสระ เราอยู่กับจิตที่เป็นอิสระไม่ได้ เราก็มาเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไปเจริญความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายต่อไป ให้ก็จะทำอย่างนี้นะ รู้จักทำอย่างนี้แล้วเราก็จะเป็นผู้เจริญในธรรมได้ เรื่องธรรมะจบแค่นี้ เรื่องธรรมะก็เอาแค่นี้แหละทบทวนทำไปตามนั้น
แปลกมาสองวันแล้วเจ้าค่ะ มันมันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเจ้าค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมันจะ จิตมันจะไวขึ้นละ แล้วมันก็จะ ตัวมันก็เบาขึ้นเจ้าค่ะ ฝึกทำงานทำการนี่แหละดูมันเบา มันไวขึ้น
จะเบาขึ้นจะไวขึ้นขนาดไหนก็แล้วแต่ ความรู้ตัวอยู่กับร่างกายเนี่ย จะต้องให้มันมีต่อเนื่องไม่ให้ขาดสาย จิตมันจะเบาจะโล่งจะอิสระขนาดไหนก็แล้วแต่ มันจะดีเลิศเลอขนาดไหน หรือต่อให้มันไม่ดีก็ตามความรู้ตัวอยู่กับร่างกายนั้นอย่าให้ขาดสาย เข้าใจไหม อย่าให้ขาดสายกำหนดไว้ตลอดเลยกำหนดค้างไว้เลย จิตมันจะดีเลิศเลอขนาดไหนก็ตามความรู้ตัวอยู่กับร่างกายล้วนๆนั้นน่ะอย่าให้ขาดสายเป็นเด็ดขาด แล้วเราก็จะภาวนาดีได้อย่างแท้จริง มันจะดีอย่างสม่ำเสมอ ดีแบบ จิตใจเป็นปกติของจิตใจได้ ดีแบบจิตปกติไม่ขึ้นลง ไม่ยินดียินร้าย แต่จิตใจนั้นมันจะสงบเยือกเย็น มันจะสงบเยือกเย็นอยู่กับกายอยู่กับใจตลอดเวลาของมันได้ จิตใจสงบเยือกเย็นจิตใจสงบเยือกเย็นให้ฟังไว้สิ แล้วมันจะสงบเยือกเย็นขนาดไหนก็แล้วแต่ความรู้ตัวอยู่กับร่างกายล้วนๆก็ต้องมีต่อไปประคับประคองต่อไป แล้วเราก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติแบบชำนาญเชี่ยวชาญได้ ไม่ใช่ทิ้งหมด ไม่ใช่ว่าเออภาวนาดีแล้วเราก็ทิ้งหมดเลย ทิ้งความรู้ตัวหมดเลยก็ใช้ไม่ได้ เรียกว่าทิ้งสติสัมปชัญญะ ก็เรียกว่าทิ้งธรรมะนั่นเอง ถ้าเราทิ้งสติสัมปชัญญะก็เรียกว่าเราเป็นคนทิ้งธรรมะ เราก็จะเจริญในธรรมไม่ได้ เราจะเจริญในธรรมวิมุตติไม่ได้ ความหมายของคำว่าธรรมวิมุตตินั้นก็คือความเป็นอิสระแห่งดวงจิตล้วนๆมันก็จะมีมากขึ้นมีมากขึ้นไปเป็นลำดับ พระอริยเจ้าเนี่ยความเป็นอิสระของดวงจิตมันจะมีมากน้อยไปเป็นลำดับนะ ไปเป็นลำดับมันจะมีอิสระอิสระไปเรื่อยๆจนกว่าว่าอิสระเต็มที่สูงสุดแบบพระพุทธเจ้าแบบพระอรหันต์ทั้งหลาย ในเมื่อเรายังไม่เจออิสระเต็มที่เราก็ต้องรู้ตัวเราก็ต้องมาเจริญธรรมปฏิบัติธรรมเจริญความรู้ตัวสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไป ยิ่งถ้าหากว่าอิสระชั่วคราวแล้วเราก็รู้ตัวอยู่ เราก็ต้องยิ่งเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เจริญความรู้ตัวอยู่กับร่างกายต่อไปให้ชำนาญ มันจะไม่เสียหาย ให้รู้จักทำอย่างนั้น เอาแค่นี้แหละ